บดีหรือว่าหัวหน้าศาลเนี่ย มันไม่ได้มีผลทำให้การพิจารณาคดีของศาลอุทธรณ์ไม่เกี่ยวนะศาลอุทธรณ์เนี่ยเขาต้องพิจารณาจากอะไรคำพิพากษาของศาลชั้นต้น และก็พิจารณาจากพยานหลักฐานในสำนวนคำเบิกความต่างๆนะส่วนความเห็นต่าง นะความเห็นต่างของท่านอธิบดีหรือหัวหน้าศาลเนี่ย ไม่ได้มีผลต่อการตัดสินใจอะไรของผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์นะ บางคนบอกเอ้ยนะอธิบดีเนี่ย นะแล้วก็หัวหน้าศาลเนี่ยเป็นผู้พิพากษาอาวุโสมีประสบการณ์แล้วเขายังบอกเลยยกฟ้องลุงพล เพราะว่ามีเหตุสงสัยอาจจะเชื่อว่าทำแต่หลักฐานไม่เพียงพอก็ยกประโยชน์ให้ลุงพลไป นะเพราะฉะนั้นเนี่ยศาลอุทธรณ์ชนะแน่ไม่จริง นะท่านโฆษกศาลยุติธรรมก็ออกมาบอกแล้วนะครับว่าความเห็นต่างของอธิบดีหรือหัวหน้าศาลเนี่ย ไม่ได้มีผลต่อการตัดสินใจ นะ ของศาลอุทธรณ์แต่อย่างใดนะครับท่านฟังนะครับโฆษกศาลพูดชัดนะครับเพราะว่า ผู้พิพากษาสองท่านเนี่ยในศาลมุกดาหารเขานั่งพิจารณาคดีทุกวัน นะเขาจะย่อมเห็นรายละเอียดเห็นพฤติกรรมของลุงพลและพยานต่างๆทุกวัน ส่วนท่านหัวหน้าศาลกับท่านอธิบดีเนี่ยไม่ได้มาร่วม ในการนั่งพิจารณาทุกนัดนะหรืออาจจะมาเพียงบางนัดแต่ก็มีอำนาจตามกฎหมายในการที่จะเรียกสำนวนมาตรวจและอาจจะทำความเห็นแย้งอันนี้ก็เป็นเรื่องของท่านแต่ท่านไม่ได้มานั่งพิจารณาแต่ว่าผู้พิพากษาศาลชั้นต้นเนี่ยองค์คณะเนี่ย นะ นะฮะ เขานั่งพิจารณาตลอดเขาดูตลอดเพราะฉะนั้นเขาจะเห็นรายละเอียดมากกว่าหัวหน้าศาลหรือว่าอธิบดี นะครับเพราะฉะนั้นก็ นะลุงพลก็อย่าไปชะล่าใจนะโอ้ยอธิบดียังเห็นแย้งผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเห็นแย้งแล้วก็จะชนะในชั้นอุทธรณ์ไม่เกี่ยวเลยนะครับท่านโฆษกศาลออกมาพูดแล้ว ลุงพลจะชนะคดีหรือไม่ นะขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานในสำนวน นะครับขึ้นกับความรู้ความสามารถประสบการณ์ของทนายในการที่จะหักล้างพยานหลักฐานโจทก์ นะหักล้างคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ไอ้ศาลชั้นต้นในแต่ละประเด็นให้ได้ และศาลอุทธรณ์เนี่ยก็เป็นผู้พิพากษาคนละชุดอีก3คนมานั่งพิจารณาคดีเพราะฉะนั้นเนี่ย จะแพ้ชนะมันอยู่ที่พยานหลักฐานในสำนวนอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชน ได้ทราบ นะครับว่ามันขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานในสำนวนไม่ได้เกี่ยวกับความเห็นแย้งอะไรต่างๆไม่ได้มีผลอะไรเลยนะมันนะท่านโฆษกศาลพูดมาแล้ว ก็ดูกันต่อไปนะก็สุดท้ายแล้วคดีมันจะเป็นอย่างไร นะครับก็ดูกันต่อไปนะครับ สองต้องสมเหตุสมผล ถ้ามันมีพิรุธดูแล้วมันไม่น่าเชื่อถือเนี่ยไม่สมเหตุสมผลเนี่ยมันก็ติดคุกนะเพราะนั้นก็ฝากคุณสมรัก นะครับคำสิงห์นะครับ นักมวยเหรียญทองโอลิมปิกนะครับไม่ได้โม้ไม่ได้โม้ นะครับคนที่เป็นผู้ต้องหานี่เขามีวลีแปลกๆนะไม่ได้โม้ นะผมไม่รู้ ว่าน้องเขาอายุไม่เกิน18นี่อันนี้คือแนวทางการต่อสู้ของคุณสมรักนะก็เป็นห่วงอยู่นะ เวลามันผิดพลาดขึ้นมานี่มันจะหนักนะ ข่มขืนนี่20 ปี นะพรากเด็กนี่ก็15 ปี นะพาก็อีกเท่าไหร่ อีก5 ปีกระทำอนาจารอีก10 ปีก็โทษหนักพอๆกับลุงพลนี่แหละ รวมๆแล้วเนี่ยก็แทบจะ30-40 ปีเพราะนั้นคุณสมรักก็ต้องคิดให้ดีนะว่าจะสู้หรือจะถอย เพราะว่าถ้าเราแบบสมมุติว่าเราผิดพลาดไป นะครับเราก็สำนึกไวๆสมมตินะสมมติเป็นเรื่องสมมติ นะครับเราก็รับสารภาพไปก็กระทงละไม่เกิน5 ปีศาลก็รอการลงโทษจบไม่ต้องไปเสี่ยงไป ชดใช้กรรมอะไรไปก็ไม่ต้องติดคุกติดตารางก็ชดใช้ค่าเสียหายก็จบอันนี้คือหลักเราจะไม่ต้องเอาไปชีวิตไปเสี่ยง พอเราเอาชีวิตไปเสี่ยงเนี่ยเราก็ไปเชื่อทนายบางทีก็ นะเชื่อทนายมันก็ดีอย่างเสียอย่างคือบางครั้งเนี่ยบางทีเราเนี่ย นะเราดูแล้วเนี่ยเรารู้อยู่แก่ใจว่าเราพาเด็กเข้าโรงแรมสมมตินะสมมติ เรารู้อยู่แล้วเนี่ยมันมีอายุมีอะไร ดูแลอยู่แล้วกฎหมายเขาบอกห้ามพาเด็กอายุ18 ปีไปอนาจารเนี่ยถ้าเรารู้อยู่แก่ใจว่าเอ๊ะเราน่าจะทำผิดนะเรารับสาภาพก็จบ เราก็ไม่ต้องใช้ทนายอะไรต่างก็รับสาภาพไปศาลก็รอการลงโทษจบเยียวยาชดใช้ค่าเสียหายไป นะไม่ต้องมาเสี่ยงเพราะเสี่ยงไปเสี่ยงมาถ้าเกิดวันหน้าชนะก็ดีแต่ถ้าแพ้ก็ติดคุกนะก็ติดคุกยาวเลย ก็ดูลุงพลไว้แล้วกันนะครับรุ่นพี่ฮะลุงพลเป็นรุ่นพี่ ลุงพลก็บอกว่าผมไม่ได้ทำสมรักก็ไม่ได้โม้ ลุงพลก็ผมก็ไม่ได้ทำ ผมก็ไม่ได้ทำนะความจริงพูดหลายครั้งไม่จำเป็นต้องเหมือนกันคือคนที่เป็นจำเลยเนี่ยมันจะมีคำพูดอะไรแปลกๆนะ เฉพาะคนที่เป็นจำเลยมันจะดูแปลกๆอะคำพูดอะไรต่างๆนะ นะ นะฮะ นะฮะ มันก็ จะมี คำพูดอะไรที่มันแปลกๆนะคนที่เป็นจำเลยหรือเป็นผู้ต้องหามันจะมีคำพูดคำจาอะไรที่มันดูแปลกๆนะครับมีคำพูดคำจาที่มันดูแปลกๆนะ มันแปลกๆอะนะสมรักก็ไม่ได้โม้ลุงพลก็ ความจริงพูดหลายครั้งไม่ต้องเหมือนกัน นะ ปักทูดกับอะไรปักอะไรปักทูบกับหัว โทรศัพท์เครื่องเดียวก็โทรหากันเองได้ในคำพิพากษา นะครับสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนนะครับเวลาเราจะสู้คดีเนี่ย นะครับเวลาเราจะสู้คดีเนี่ยเราต้องดูคดีลุงพลไว้ว่าถ้าเราสู้คดีแบบโอ้โห นะดูแล้วมัน มันไม่สมเหตุสมผลนะ ศาลมองเป็นเรื่องโกหกเช่นโทรศัพท์เครื่องเดียวอย่างเงี้ย ป้าแตนโทรหาลุงพลเนี่ยเครื่องเดียวอย่างเงี้ยเนี่ยเราไม่ควรจะไปให้การแบบเนี้ยคือให้การไปแล้วเนี่ยมันดูแล้วศาลมันก็ดูแล้วมันเป็นไปไม่ได้ โทรศัพท์มีเครื่องเดียว นะโทรศัพท์มีเครื่องเดียว นะโทรศัพท์มีเครื่องเดียวแล้วโทรหากันเองได้ยังไงอย่างเงี้ยเนี่ยมันเนี่ยเพราะต่อไปเนี่ยเวลาเรา เรียกอะไรเราเป็นผู้ต้องหาเราถูกกล่าวหาอะไรต่างๆเราสู้ไปตามข้อเท็จจริง นะสู้ไปตามข้อเท็จจริงนะข้อเท็จจริงมียังไงก็สู้ไปตามนั้นเราไม่ต้องไปบิดไปเบือนไปโกหกไปอะไรต่างๆเนี่ยดูอย่างคำพิพากษาของศาลจังหวัดมุกดาหารเนี่ยโทรศัพท์เครื่องเดียว นะป้าแตนโทรหาลุงพลมันจะโทรยังไงมันมีอยู่เครื่องเดียวในครอบครัวและลุงพลก็ไม่มีโทรศัพท์ติดตัวเพราะถ้าลุงพลมีโทรศัพท์ติดตัวนะ เนี่ยลุงพลมีโทรศัพท์ติดตัวเนี่ย นะครับ นะพอมีโทรศัพท์ติดตัวปุ๊บเนี่ยก็สามารถบอกได้ว่าช่วงเวลาเกิดเหตุลุงพลอยู่ไหนปรากฏลุงพลไม่มีโทรศัพท์ติดตัว พอลุงพลไม่มีโทรศัพท์ติดตัวเป็นคนเดียวที่ตำรวจเขาเรียกมาสอบแล้วมันไม่มีโทรศัพท์ติดตัวนะมันก็เลยเกิดข้อสงสัย คุณไปไหนมาไหนนี่ไม่มีโทรศัพท์นะมีรถขี่แต่ไม่มีโทรศัพท์มันเป็นไปได้ไหม นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เริ่มต้นเนี่ยดูแล้วมันมีพิรุษนะมันดูแล้วมันน่าจะเป็นเรื่องโกหกนะ ไปไหนมาไหนนะครับมีรถกระบะขี่แต่ไม่มีโทรศัพท์เป็นคนค่อนข้างพอมีสตุ้งสตังอยู่ นะพอมันดูแปลกๆพวกทุกคนในหมู่บ้าน13 14คนตำรวจเรียกมาสอบมีโทรศัพท์มือถือหมดมีลุงพลอยู่คนเดียวไม่มีโทรศัพท์ นะตำรวจก็สงสัยสุดท้ายศาลก็มองว่าเนี่ยอย่างเงี้ยมีพิรุธแล้วทำไมคุณไม่มีโทรศัพท์แล้วเสร็จแล้วก็คุณไม่มีตำแหน่งแน่นอนพอถามว่า9 โมงถึง 9:50 คุณอยู่ไหนตอบได้ไม่ชัดเจนตำแหน่งการใช้โทรศัพท์ก็ไม่มีอันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าคุณน่าจะเป็นผู้กระทำความผิด ดังนั้นถ้าเกิดลุงพลอยากจะชนะคดีในชั้นอุทธรณ์ก็ต้องแก้ให้ได้ว่าทำไมไม่มีโทรศัพท์ ทำไมตอบคำถามไม่ชัดเจนในเมื่อ14คนที่เขาเรียกมาสอบเนี่ยเขาตอบคำถามได้ชัดเจนมีตำแหน่งการใช้โทรศัพท์หมด นะครับ มีตำแหน่งการใช้โทรศัพท์หมดยกเว้นใครฮะ ยกเว้นลุงพลที่ไม่มีตำแหน่งการใช้โทรศัพท์เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็กลายเป็นแบบมันแปลกนะคนเรามันต้องมีโทรศัพท์เคลื่อนที่แต่ลุงพลทำไมไม่มี นะเวลาตอบคำถามก็ไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มีพิรุธเพราะนั้นเวลาเราสู้คดี นะอย่างผมทำคดีฆ่าคนตายไปคดียิงกันที่สุพรรณบุรีเนี่ยลูกความก็ต่อสู้ว่า เขาไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุไม่ใช่คนร้ายที่ใช้ M16 ไปยิงเนี่ยผมทำคดียังไม่จบเลยอยู่ที่ศาลจังหวัดสุพรรณเป็นคดีใหญ่ นะครับเป็นคดีดังมากนะที่มีการยิง M16 เข้าไปในบ้านคนเนี่ย18 นัด ผมก็ถามลูกความเขาบอกว่า เป็นคนยิงก็บอกเปล่าแล้วผมก็เลยถามว่าแล้ววันเกิดเหตุอยู่ไหนเขาบอกอยู่บ้านเอาก็จบไปแค่นี้แหละ ก็แค่นี้นะครับจบแล้วครับก็อยู่ที่ไหนก็จบไปมันก็ง่ายนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องการต่อสู้คดีมันต้องดูสมเหตุสมผล ถ้าจะแบบปฏิเสธกันแบบลอยๆเลยนะ ปฏิเสธแบบลอยๆนะครับโดยไม่สมเหตุสมผลดูแล้วมันขัดต่อความรู้สึกขัดต่อเหตุผลเนี่ยมันก็ติดคุกอ่ะเหมือนคดีลุงพลเนี่ยเพราะฉะนั้นลุงพลอยากจะหลุดนะครับลุงพลต้องแก้ให้ได้นะทำไมไม่มีโทรศัพท์มือถือทำไมช่วงเวลาดังกล่าวถึงตอบคำถามตำรวจไม่ชัดเจนเนี่ยอันเนี้ย ถ้าแก้ได้มันก็มีโอกาสชนะแต่ถ้าแก้ไม่ได้ก็ติดคุก